ตีหูว่าจังได้
เออ
โอ้
โอ้
มีนา
มีนา
นี่เท่าไหร่เนี่ย60อะ
60อ๋อเจ็บอยู่นะถ้า70ไม่ออกนี่เจ็บอยู่นะ
เจ็บดิพี่รอที่อะไรอะ
ไอ้เหี้ยตัวอวยอะมาให้หน่อยนะอยากถูกรักโดยใครสักคนอะอย่างเช่นเซเบอร์อะ
76โอ้
โอ้
เย็บ
โอ
ถูกรักถูกคนด้วยนะ
กิบ
้ย
เอาซอฟพิตี้ไปนะน้อง
โอ้
มันบอก
ย80ไป80 80พอนะ
80ก็ออกแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่มัน
เออ ไปมาเออ
ขอชื่นใจหน่อยได้ไหม
ไม่รุนแรงนะ
อย่านะอย่าทำกับพี่แบบนี้เลยนะเซเบอร์ ขอร้อง
คาลิเบอร์โชว์
ถือว่าพี่ขอร้อง
71 72
ถือว่าพี่
73
ดู
74เอ้ย
เฮ้ยทำลายล้างเอ้
เอ้ย
โอ้ดูดิ
ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
คือ
เมื่อกี้ถ้าทำลายล้างเป็นไอ้นี่นะเป็นคาร่านะ
โอ้ร้องไอ้เหี้ย
ร้องเลยเหี้ย <laughs>
เอ้ยป่านโอ้โหป่านแม่งแบบ
เมื่อกี้ทำลายล้างมาเป็นคาร่านี่โอ้โห ผมฟินเลยนะผมไปน้ำแตกเลยเมื่อกี้
ไอ้ โอ้โห
อ๋อ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ผมฟินน้ำแตกแล้วเห็นคนอื่นรุนแรงแบบโอ้
ไป ไป LC ก่อนไป LC ก่อน แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือค่อยมาไอ้นี่เหรอ
10 โลอะพี่
เมื่อกี้
ถ้ามันมีเฟสไอ้นี่ได้แปลว่ารอบหน้า
อุ้ย
เออ10
มันก็มี
อุ้ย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 
โลจริงเหี้ย โล
เฮ้ยเฮ้ยจริงจังจริงจัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เออ
เฮ้ย
มาแล้วล่ะ
ยินแม่เฮ้ยจริงเปล่ารุนเลดเปล่า
อุ้ย อุ้ย
ดูดีเกิน
รุนเลดรุนเลด
อุ้ยมึงอย่าพูด
รุนเลดรุนเลด
เฮ้ย
รุนเลดแน่
25 25.5 25.5
เฮ้ย
ผมว่า10นี่รุนเลดแน่นอนพี่มันรุนเลดเป็นใบอื่นแน่โดนแน่
เฮ้ยมึง อย่าดิ
โดนแน่
อย่าดิ อย่า มาเถอะ
โดน
โอ้ยกะโอ้ย
เอ้ยกระเกินแล้วเอ้ยดีตัวดีตัวดีใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวนะ มันกดตู้ LC มันได้นี่ด้วยเหรอวะ คาแรคเตอร์ด้วยเหรอ
นะก็สี่ ดาวทุกตัวมันได้หมดเลย
ได้ทุกตัว มันแค่เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเฉยๆหลุดแน่หลุดแน่หลุดแน่เฮ้ยทำอะไรนะโอ้ยมันได้
โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหนี่คนเรียกว่าคนที่ถูกรักเว้ยคน
อะไรวะโอ้
โอ
เรียกว่าคนที่ถูกรักไอ้เหี้ย
้
ได้เลย
คนเรียกว่าคนที่ถูกรักโอ้ย
ไอ้เหี้ยถูกรักเฉยสัตว์
โอ้อะไร
ดู
คุยไม่ได้
วะ
กู
คุยเลยนะไอ้สัตว์
ดูไว้
ไม่คุยดูแล้ว
ดูไว้
ตรงดีเกิน
โอ้ โห
ต่อไปกี่โลนะ
76ละกูยังไม่ได้เฮียเลยเนี่ย
จัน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 
ดีไม่ดีกูหลุดเลทซ้ำมั้งเนี่ยไอ้เฮีย
ดีเนี่ยไอ้พวกไม่ดูเฟด กดเลย
77มาละกูมาละแต่ไม่รู้จะได้ป่ะ
ทำไมพี่เกมมันเลือกด้วยเหรอว่าคนไหนดูเฟซคนไหนไม่ดูอ่ะมันมีบอกกันด้วยเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยกูจะถวายแซนด์วิชให้รัวๆเลยอ่ะเจ้าสาวลงทานเนี่ย
มาแล้วแต่ ทองมาละแต่ไม่รู้เลทด้วย
เชี่ย LC 10 โลว่ะเหี้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่
ของจริง เงียบปะเนี่ย โอเค
ไม่หนุกเลย
โอ้ยพี่พอใจสุดๆละ ที่เหลือก็คือ
ไม่ต้องอีต้องอีก่อน
ฟาร์มรัวๆละ นี่20ละ
ไม่หนุกเลย
นี่30ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวแม่งยังเล็กตัวแม่งเล็กทุกตัวไม่ได้นะ
โอ้แต่ลึกทุกตัวนี่เจ็บนะ30
เออมันไม่ดูเลยก็ดี
40
ไม่หนุกเลย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย40อุ้ย40ที่รักมาหรือเปล่าจ๊ะ ที่รัก
เบิ้ลเบิ้ล
เซเบอร์ที่รัก
ได้เบิ้ลสองตัว
เซเบอร์3ตัวไปเลยที่รัก ที่รัก โอ้ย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  แวบแรกตกใจอยู่ตกใจอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตกใจอยู่ตกใจอยู่ อุ้ยอืม
เฮ้ย what the fuck what the fuck is this bro
ไม่หลุดเลยว่ะ
yo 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 bro
เหี้ยอะไรดีวะ
yo bro เขาเรียกว่าคนที่ถูกรักไอ้น้อง
อะไรวะ
อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยต่ออะไรวะเนี่ย
เบิ้ลเปล่าเบิ้ลให้พี่หน่อยสิ
เออ
ก็ต่อมันเกิดอะไรขึ้นวะกับเขาอะไอ้เหี้ยเอ้ยไม่แฟร์เลย
โอเค โอเค โอเค40ว่ะ40โอ้ยอย่างนี้กำลังใจมาเต็มเลย
คือ
ต้องมีสักครั้งที่มันหลุดดิวะเหี้ย
ไอ้มันไอเมียมันก็มี
หลุดแบบ
เธอ
ไป
10อันนี้20ไม่เป็นไร40อุ้ยเฮ้ย 40อีกแล้ว
ที่สิบอีกแล้ว เฮ้ย
40อีกแล้ว
ล็อกไม่ล็อก
อะไรอะ
40 อีก
ล็อก
อะไรแม่
แล้ว
บ้านล็อกเนี่ยล็อก
งล็อกไอ้เหี้ย
40อีกแล้ว
ล็อกไอดี
ล็อกล็อกล็อกกูล็อกล็อก
ไอ้เหี้ย หลุดก็ไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย E3 แล้ว what คาร่าไอ้เหี้ยเชื่อกูดิคาร่าแน่ๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่ง
ถือว่าซื้อกา
เอ้ย
ดูดิ
รันตีตู้หน้าดิ40โลซื้อการันตีรอบหน้าก็ไม่เป็นไรโอ้โห
เอออะไรเนี่ยเออเหี้ยเลิกดูแล้วไอ้สัตว์กูไม่ดูแล้วกูไม่ดูแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าเลย
ดูก่อนน้อง
กูดอง300 400ลงไม่เคยได้อะไรอย่างงี้ไอ้สัตว์
ดูก่อนน้องโอ
ดูเรียน้ต้องดูเรียนสักหน่อยไอ้เหี้ย
โห ไอ้เหี้ยแล้ว40ด้วยนะ42รอบอะ
โอ้
ไอ้เหี้ยเหลืออีกสัตว์
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูว่าเขาได้ E6 แล้วแหละไอ้สัตว์
โอ
รอเหี้ย
ไม่
้
แล้ว
แน่ไม่แน่อันน่าจะยากๆข้างหลัง
อันนี้นับ 10นะนับ10โอเค ไปเรื่อยๆ
เออยากข้างหลังอะข้างแรกง่ายอีอะไรอีสองได้ใช่ไหม็
ก ไม่ คิดมากอ่ะ อันนี้20
ก็ได้แล้วก็ได้แล้วไงไอ้เหี้ยแม่งไม่คิดมากแล้วล่ะ
เออ
20เอาตัวอวยอ่ะทำไงได้อ่ะ 20
สุ่มได้ซันเดย์ยังเนี่ยสุ่มซันเดย์ได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้แล้วได้แล้ว30โอ้ 80 80
พี่ลองอัดคลิปแล้วพี่ไปโพสต์ลงในกลุ่มดิ
ไอ้อะกูอัดอยู่นะตอนเนี้ย
มันมีคนดวงดีกว่านี้มันมีคนดวงดีกว่านี้ไหม
เหี้ยเสียงกรีดร้องของฟานเมื่อกี้แม่งน่าฟังมากเลยนะแต่ว่า ไป
ไปต่อ
80 80ไม่90 หรอกมั้ง
ไปไป
แล้ว
ไปก้า
อาจจะหลุดก็ได้ แต่ก็ไม่ซีเรียสมาก
เบิ้ลเนี่ยเอาเบิ้ลเนี่ย
เออขอเบิ้ลหน่อยก็ดีนะบริช Come on dude โอ้หลุดแล้วโอเค
Come on boy Hello boy
หลุดแล้วหลุดแล้วไม่เป็นไร
เออเบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลอีกแล้ว
อย่างชิงอ่ะเอ้ยอาจจะมีอีกตัวเปล่าอาจจะมีเบิร์ดเปล่า
เบิ้ลเออ
แต่มาตัวแรกก็ไม่น่ามั้ง
เบิร์ด
หลุดมาตัวแรกอะไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว
ตอนแรกได้เบิ้ลแน่
แล้วหลุดลึกด้วยนะหลุด80โอเค
ไม่71 71ไม่ใช่เหรอ
7เหรอ โอเคโอเค70ไป
นะโอเค ถือว่าถั่วๆเฉลี่ยกันนะ
โอ้โห
80 80 ว่ะ
โอ
80
้
ลึกทุกออกเลยว่ะรอบนี้
เฮ้ย double เปล่า double เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเปล่าเบิ้ลเปล่า
อันนี้80ใช่ไหม
เบิ้ลก็แปลว่า40 คูณ
โอเค
2ไง 40คูณ 2
<coughs>
เบิ้ลเบิ้ล
ไม่เป็นไรถือว่าลดต้นทุน
ไปเลย คืนบ้างคืนบ้างให้เขาบ้าง
เออโผล่มาจากไหน ไอ้ E3
นี่ไงเธอโผล่มาจากตรงนี้ไง
E3 ไอ้นี่ดีดี
อุ้ยการดีการดีเฮ้ย memory ครับ
เอาของดีเหรอนะเมื่อกี้
อุ้ยโคตรโคตรดีอะ
มันการันตีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
เห็นไหมรอลุ้นตัวสองอะ
เบิ้ลไงเบิ้ลไง
มัน
เออเอาเบิ้ลไง
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลก็เท่านั้นแหละ
ก็ไม่ซีเรียสอะอย่างน้อยพี่ก็ได้แล้วอะE เท่าไหร่แล้วนะ
ไปต่อครับ
E เท่าไหร่แล้ว
พี่มีพี่ไปแลกตั๋วเพิ่มดิแลกตั๋วเพิ่มได้เท่าไหร่ไม่รู้
แลกตัวแลกตัวกันแลกตัวกัน
E 4ป่ะตอนนี้
โอ้ยได้อีกแม่งนึงเยอะ
E 4 แล้ว
โอ้ได้
23
โอ้โห
20อะ
E 5แน่ดูทรงแล้ววันนี้กูเห็น E 5แน่วันนี้
ไม่มันรอบหน้ามันต้องไม่หลุด
รอบถ้ารอบหน้าไม่หลุดก็80ก็คือ80นี้ถ้าไม่หลุดก็ได้ใช่ไหมโอเคใช่ไหม
ใช่มันคง
ใช่ ก็ให้มันออกเร็วๆก่อนดิ โอ้จบละ
เงียบ10แรกเงียบว่ะ
คนฟัง จบแบบนี้
อุ้ย
โอ้ย
กะละเคอ
E6 เลย
6เลย
E6 เลย
What the fuck
เปิดได้ดีนะเนี่ยแบบนี้เปิดดีนะเนี่ยทรงดีนะเนี่ย
จริง
โอเค40
ลึกทุกดอก หลังๆมาไม่ลึกทุกตู้เลยวะ
ไม่เป็นไร แต่มาไว2ตู้เนี่ยก็โอเคนะ50
เฮ้ยมาละ
มาแล้ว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 
E4 อ๋อ E4 ไหม เหลืออีกกี่ตัววะ40เผื่อได้อีก E5
อาจจะหลุดก็ได้จะไปรู้อะไร ที่รักจ๋าโอ้ยไม่ใช่ ชูช้างนะ
จอถู
ที่รักจ๋า
เฮ้ย
เธอเฮ้ยมาเอ้ย
ยับปะดาปะดู
E4 อะไรวะ
โอ้ยเบิ้ลหน่อยสิ
พี่ก็ฟาร์ม เหลือเวลาตั้งหลายวันพี่ก็ฟาร์มมา E6 ได้
โอ้ E6 สบายเลยอะอย่างเงี้ย
ไม่
ฟานแม่งกรีดร้องอะ
ไหนพี่ต้นไหน
ฟานมันกรีดร้องแบบโอ้ยเอากูไม่ดูแล้วอะไรอะโอ้โห โอ้เย่โอ้เย่เบบี้ฟานกูไม่ดูแล้วโอ้ย
โอ้ fuck โอ้ yeah โอ้ yeah boy
ไหนวะที่รักกูอยู่ไหนวะนี่ไง
โอ้ my fucking god
เดี๋ยวฟาร์มต่อ E6 แน่นอนอะบอกเลย
ได้ E5
แล้วไปตัดคลิปเสียงฟานตอนกรีดร้องด้วยอัดคลิปไว้อยู่อะ
เฮียเดี๋ยวอย่าลงกลุ่มนะเฮียผมอายไป
เฮ้ยไม่
ไอ้สัส
ลูกมันเหรอ
แล้วแท็กเฟซด้วยบอกเลยในกลุ่มอะ
ไอ้เฮียแท็กเฟซด้วยแต่โคตรโคตรแขวนได้แขวน